ดีค่ะ วันนี้รับเฉพาะกิจค่ะ เพราะว่าลูกค้ามาไกลนะคะ ลูกค้ามาไกลน้องไปนะคะ มาจากที่ไหนคะ ชลบุรีค่ะ ไม่รับไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าคุยกันเมื่อเช้านี่เองนะคะ ก็เลยจริงๆเราคุยกันตั้งแต่วันไหนนะเมื่อเช้าเนาะอ่าทักมาเมื่อเช้านะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยวันหยุดนะคะไปเที่ยวรอบรอบนี่เลยค่ะ <laughs> ไปเที่ยว น้องก็บอกว่าไปเที่ยวมานะคะ ยังไม่เข้าบ้านเลยนะคะ ก็เลยอ่ะติดตามเรามานานนะคะ แล้วก็แนะนำเพื่อนมาด้วย แต่ตัวเองยังไม่มานะคะ เพื่อนบอกว่าดีมากเลิศมากนะคะงานละเอียดนะคะอุ้ยต้องขอบคุณมากๆเลย ไปแนะนำเพื่อนมาเราเพื่อนมาแล้วนะคะ แต่ตัวเองยังไม่มานะคะ อันนี้วันเพิ่งมานะคะ แต่ว่าก็ติดตามมานานแล้วเนาะค่ะ วันนี้นะคะ ก็เลยเปลี่ยนลุคให้น้องเขานิดนึงซึ่งจริงแล้วผมยาวประมาณเลยแบบนิดเดียวนะคะ ก็มันจะแบบแบบนิดนึง ก็เลยว่า อืม ไม่ได้แล้วเราต้องดูแล้วดูทรงเราต้องเปลี่ยนทรง เดี๋ยวเรามาดูผลงานนะคะ ว่าน้องเขาเปลี่ยนลุคแล้วเปลี่ยนทรงแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เหลือแต่สีนะคะ เพราะว่าลงสียังไม่ได้เพราะว่าผมแบบไม่ไม่ไหวจริง ๆนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวต้องพักก่อน แล้วก็น้องเขามีเดือนเกิดเดือนมกรากะว่าจะให้ก็เลยแนะนำว่ามาเดือนเกิดดีกว่านะคะทำทำเดือนเกิดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีของแถมให้ด้วยนะคะ มีของแถมให้ด้วยก็เลยบอกอุ้ยงั้นหนูรอ <laughs> งั้นหนูรอมกรานะคะ มาอีกเดือนเกิดเนี่ย มาทั้งยืดมาทั้งทำสีเต็มสูตรเลยนะคะ รับรองว่าเปลี่ยนลุคทันทีนะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนแบบทรงผมให้น้อง แล้วก็เอ่อทำให้ผมน้องผมสวยขึ้นนะคะ จากผมเสียเป็นผมสวยในวันแรกที่ทำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลังจากที่ทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่เราลงเคราติน แล้วก็เอ่อเป็นช่วงเวลาที่รอนะคะ รอเคราตินทำงานเข้าซึมเข้าไปในเส้นผมนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราจะใช้เครื่องอบอินฟราเรดนะคะ ซึ่งจะช่วยผลักเคราตินเนี่ยเข้าไปในเส้นผมนะคะ จริงๆแล้วผมน้องเขาเสียมากนะคะ เสียตรงนี้ช็อตนิดนึงนะคะ คือช็อตเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าเราก็ตัดไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็เหลือส่วนที่เสียเนี่ยไม่มากสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นรอบนอก ส่วนรอบในเนี่ยก็ ก็เหลือแต่ผมที่ใช้ได้ละ ผมดีนะคะ ค่อนข้างจะต้อง คือก็ต้องเปลี่ยนทรงให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าผมมันเสียมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็เปลี่ยนลุคน้องเขาด้วยนะคะ จากไม่ได้ไว้ผมหน้าม้านะคะ ก็จะไว้ผมหน้าม้า เดี๋ยวลองดูนะคะ หลังจากเสร็จงานเนี่ย เดี๋ยวปาจะมาโชว์ผลงานให้ดูด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาชมนะคะ Miracle HK ของเรานานๆทีนะคะ จะได้เอ่อไลฟ์สดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากคิดถึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะมากนะคะ ลูกค้าเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีเวลาบางทีอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างก็คงไม่ว่ากันนะคะ เข้าไปติดตามใน YouTube ได้ด้วยนะคะ YouTube ในช่องของ Miracle HK นะคะ ได้ยังไง Channel <laughs> นะคะมีแล้วมี YouTube แล้วมีช่องของตัวเอง แต่ว่าก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะแต่ลงลงเฉพาะผลงานที่ที่ที่ทำนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเอ่อลงเคราตินแล้วก็พักไว้นะคะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างจะเอาน้องเอาถ้วยถ้วยมาลูกเอาถ้วยมา เออ โอ้ ไม่ต้องกลัวสิจะกลัวอะไรล่ะโต
รอบเบา
ปิดไว้เลยลูก
ๆตื่นไหม
อ่าวันนี้มีผู้ช่วยนะคะ น้องโอโตนะคะ มีผู้ช่วยวันนี้วันหยุดนะคะ จริงๆแล้ววันหยุดนะคะ วันนี้ก็พิเศษนิดนึงให้น้องนะ น้องเข้ามาไกลนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะได้มากรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ นอกจากวันหยุดเนาะวันหยุดยาวๆอะไรอย่างนี้นะคะ มาไกลเหมือนกัน ลูกค้าที่มาไกลๆนะคะ ก็จะมีนู่นเลยนะคะ ก็สมุย นะคะ มีสมุยเกาะเต่านะคะ สุราษฎร์ธานี โอ้มีหลายจังหวัดนะคะ ที่มาหาเราก็ต้องขอบคุณนะคะ อุดรก็มาด้วยนะคะ อุดรเนี่ยคุณหลายๆคนเลยนะคะ ที่มาจากอุดร แล้วก็สกลนครนะคะ เยอะมาก มาเพื่อตั้งใจมายืดผมนะ <laughs> มายืดเคราตินร้านเราอ่ะสามเดือนมาทีโอ้ยน่ารักมากเลยลูกค้าเรา เป็นลูกค้าประจำด้วยนะคะ บางทีมาไกลๆ คนใกล้ๆไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มา เออไม่ใช่ไม่ค่อยได้มา มาแล้วไม่ได้ทำเพราะไม่ได้จองคิวนะคะถ้าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยมาไกลๆต้องจองเนาะเผื่อไม่มาแล้วไม่ได้ทำก็ นะคือแบบมันน่าเสียดายมันเสียเวลา ต้องจองคิวไว้นิดนึง อันนี้เป็นเฉพาะกิจนะคะปาทำเองนะคะ วันนี้ <laughs> ทำคนเดียวเลยนะคะ เหมาเหมาหัวเดียว <laughs> วันนี้นะคะ ผลงานของคือเราเราตัดนะคะ ตัดสั้น เดี๋ยวเราจะ อบนะคะสิบห้านาทีเอ่อสามสิบนาทีนะคะสำหรับเอ่อการพักเคราตินนะคะ การ ผลักเคราตินเข้าไปในเส้นผม โอ้ยทำไมโตทำอย่างทำฝั่งนี้แล้วลูก
เออ
ทำไมต้องนี้อ่ะเดี๋ยวก็ต้อง
เออ
เดินข้ามไปข้ามมาลูกเอ้ย เอ้ย นี่นะคะ นี่จะเป็นตัวเครื่องนะคะ เครื่องเอ่ออบ อินฟราเรดของเรานะคะ ก็คือเราจะอบประมาณ สิบห้า นาที เอ้ย โทษที สามสิบ นาทีนะคะสำหรับสูตรยืดนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อยู่ในช่วงระหว่าง เอ่อ พักสิ พักเพื่อ ผลักเคราตินเข้าไปนะคะ ตัวนี้เราใส่เคราตินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพใกล้ๆ เพื่อนที่ทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วยบอกหน่อยได้ไหมเพื่อนเขาบอกว่าไงคะ
เพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกดีมากเลย
ดีมากเลย
ผมก็นุ่มก็ลื่น
อืมนุ่มลื่นเนาะ
ใช่ดีมาก
แล้วก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยนะคะ
ใช่
นั่นแหละเห็นไหมเพื่อนมาจากไหนคะอยู่กรุงเทพหรือเปล่าคะ
อยู่แถวมีนบุรี
อ๋อ แนะนำเพื่อนนะคะแล้วร้านเราอยู่อ่อนนุชนะคะแล้วก็แนะนำเพื่อนที่อยู่มีนบุรีนะคะเพื่อนมาจากมีนบุรีเลยนะคะเนี่ยทำมาทำที่นี่ก็ต้องขอบคุณนะคะลูกค้าทุกคนเลยนะคะที่น่ารักนะคะที่มาไกลๆนะคะแล้วก็ไว้วางใจร้านของเรานะคะ ดีมากๆนะคะทำไปแล้วก็อยากจะให้ทุกคนประทับใจอยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสผมสวยๆจริงๆนะคะทำไปแล้วคือให้ได้ผลเพราะว่าเราจ่ายเงินไปแล้วเนาะหลายๆพันบางทีบางคนเนี่ยก็คือหลักพันอัพเนี่ยเราก็คิดว่าผมต้องออกไปสวยและดีนะคะแล้วก็เราก็ต้องสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทุกคนด้วยที่มาร้านเรานะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ สอบถามได้นะคะ วันนี้วันจันทร์อ่ะคนทำงานกันเยอะนะคะไม่มีเวลาดูแน่นอน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเย็นกันนะคะ เราจะไม่ลบนะคะ <laughs> สัปดาห์นิดนึงนะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่ชมใหม่นะคะ สามสิบนาทีนะคะ โตเอาน้ำให้ลูกค้าด้วยลูก สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยากจะแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะก็ทำสีนะคะทำสีแล้วก็ทำ เอ่อทำทำสีเนี่ยโปรโมชั่นทำสีนะคะเราจะมีของแถมก็คือจะเป็น argan oil นะคะขวดขนาดทดลองนะคะ จะเป็นขนาดทดลองนะคะปกติสองร้อยยี่สิบบาทนะคะอันนี้คือขนาดทดลองของเราจะแถมให้ฟรีเลยนะคะ argan oil นะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมีหลายมีทั้งหมดสี่ สี่ สี่เอ่อสี่ตัวนะคะก็คือมีแชมพูนะคะ แชมพูตัวนี้นะคะแชมพูแชมพูเคราตินซึ่งจะไม่มีสารพาราเบนนะคะแล้วก็ไม่มีสารเอ่อไม่มีพาราเบนไม่มีพาราฟินนะคะแล้วก็ ไม่มีซิลิโคนด้วยนะคะซึ่งตัวนี้มันจะมันจะหนังศีรษะเราก็จะปลอดภัยด้วยแล้วก็ไม่ทำให้ไปสะสมบนหนังศีรษะด้วยนะคะ ซึ่งเป็นครีมนวดของเราก็ดีนะคะครีมนวดของเราเนี่ย มันก็จะคือของมันจะเป็นลักษณะ แชมพูที่ปรับค่า พี เอช balance ทุกสภาพผมนะคะใช้ได้เลยเราไม่หลุดร่วงนะคะลดการร่วงของเส้นผมด้วยนะคะสำหรับเอ่อ conditioner นะคะนิ่มมากนะคะใช้แทนทรีทเมนต์ได้เลยนะคะเบอร์สี่ตัวนี้ของเราภายใต้เอ่อ เอช เค Brand นะคะตัวนี้ของเรานำเข้ามาเองลูกค้าที่ใช้ เอ่อผลิตภัณฑ์ของเราจะทราบดีนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ลดราคานะคะจากขวดละสามร้อยนะคะเหลือ เพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสองขวดนะคะสี่ร้อยห้าสิบคุณจะเลือกเป็น conditioner สองขวดหรือแชมพูสองขวดก็ได้นะคะแล้วแต่คือตอนนี้คือเราโปรโมชั่นพิเศษจริงๆนะคะ แล้วคนที่เขาเข้ามาลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะแถวอ่อนนุชเนี่ยหรือว่าในซอยเจ็ดสิบทับหนึ่งหมู่บ้านเสรีเนี่ย เข้ามาสระซอยสระซอยหรือว่าเข้าช่วงนี้ก็สระซอยก็มีโปรโมชั่นเช่นกันนะคะก็จะมีสปานาโนแถมซอยแถมฟรีซอยนะคะปกติสปานาโนครั้งหนึ่งห้าถึงหกร้อยบาทนะคะก็จะเหลือเพียงสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะโทรจองคิวนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ค่อนข้างเต็มนะคะคิวต่อละวันของเราเนี่ยมันก็จะมีคิวแบบเนี่ยค่ะ มีจองคิว คิวยาวอันนี้วันที่แปดนะคะมีวันที่ยี่สิบแปด วันที่แปดนะคะแล้วก็นู่นอะยาวไปถึงอาทิตย์หน้าเลยถ้ายังไงที่ใครที่สนใจอยากจะมาใช้บริการที่ร้านจริงๆนะคะขออนุญาตทุกคนเนี่ยต้องโทรจองคิวนะคะถ้าแอดมาแล้วหรือเอ่อ Messenger มาแล้วเราไม่ได้ตอบนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีเรางานเยอะเราไม่มีแอดมินถ้ายังไงเราไม่ได้ตอบหรือตอบช้ารบกวนโทรเข้ามาใน เอ่อในโทรศัพท์ได้นะคะมีทั้งโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ร้านแล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็รบกวนนิดนึงนะคะโทรมาจองคิวได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบอส <laughs> แล้วก็ อ่ะเราคุยถึงไหนละเข้ามาสระไดร์ที่ร้านนะคะก็จะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของที่ร้านเลยนะคะที่เรานำเข้ามาเองอย่างเอ่อตัวอย่างแชมพูครีมนวดของเราเราก็จะใช้ให้กับลูกค้าเลยนะคะเราก็ใช้ตัวนี้เลยในการสระผมให้กับลูกค้าสระไดร์ผมสั้นนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะของเราจะทำหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสระไดร์ผมสั้นสระไดร์ผมยาวนะคะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะแล้วแต่ความยาวความหนาของเส้นผมนะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะใช้บริการได้นะคะได้เลยถ้าไงก็อย่าลืมโทรจองคิวนะคะโทรจองคิวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ วันนี้จริงๆเราเป็นวันหยุด นะคะปาก็ เอ่อรับเฉพาะกิจนะคะเพราะน้องเข้ามาไกลนะคะมาจากชลบุรีนะคะ จากชลบุรี <laughs> ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะโทรจองคิวนิดนึงแล้วเดี๋ยว เออถึงเวลาได้ถึงเวลา ทำ ทำผมนะคะเดี๋ยวปาจะเอ่อ อัปเดตผลงานให้ดูนะคะว่าหลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ย ผมน้องเขาเป็นยังไงบ้างนะคะจากผมที่เสียมากนะคะผมที่เสียแล้วก็ช็อตนิดนึงนะคะตรงช่วงปลายผมนะคะแล้วก็ช่วงรอบนอกนะคะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไป ไปชมหลังจากที่ปาทำเสร็จแล้วนะคะเพราะวันนี้ไปอยู่คนเดียวอาจจะไม่สะดวกในการไลฟ์สดนะคะถ้ายังไงวิธีการทำอาจจะมีปะปลายไปให้ดูในวิดีโอต่างๆในร้านของเราแล้วนะคะถ้ายังไงติดตามชมนะคะติดตามดูติดตามร้านของเราด้วยขอบคุณ มากๆสำหรับลูกค้าที่ติดตามของเอ่อร้านเรามาตลอดเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยอ่ะเข้ามาแล้วก็มาจากที่ไกลๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ ก็ขอบคุณสำหรับรีวิวทุกรีวิวเลยนะคะทำให้ลูกค้าที่เข้ามาแล้วแบบคนที่เขาเห็นรีวิวแล้วเขามั่นใจมากขึ้นขอบคุณนะคะลูกค้าที่ทำไปแล้วยังไงก็ทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวปาขอจบแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราปาปาไปขอไปทานข้าวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำ ทำลูกค้าอีกนานเลยนะคะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะเพราะว่าน่าจะมันโคนมันแล้วก็ปลายแห้งมากๆนะคะถ้ายังไง เราเดี๋ยวปาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะมีอะไรสอบถามเข้ามาได้นะคะใน inbox หรือจะเอ่ออยู่ใน เอ่อไทม์ไลน์ก็ได้นะคะเดี๋ยวปาจะเข้าไปตอบทยอยตอบ เอ่อเรื่อยๆนะคะวันนี้ปิดค่ะ สวัสดีค่ะ
จะจะซอยผมไหมคะปิดเหรอคะ
วันนี้ปิดค่ะพี่วันนี้หนูรับลูกค้าเฉพาะเฉพาะกิจเพราะว่าลูกค้ามาไกลจากชลบุรี
อ๋อแล้วร้านไหนซอยได้บ้างอะ
<laughs> เออได้ทุกร้านเลยค่ะ
ร้านนี้
ค่ะลองดูค่ะ
ไม่ใช่เห็นวันนั้นผ่านแล้วเอ๊ะร้านก็น่า น่าสนใจ
ค่ะเดี๋ยวยังไงรอก็ได้ค่ะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะซอยให้สวยๆรอนิดนึง
ใช่พรุ่งนี้ขายของ
อ๋ออยากตัดวันนี้เหรอคะ เออสระด้วยไหมคะ
ไม่ต้องสระหรอก
อ๋อไม่ต้องสระงั้นหนูซอยให้เดี๋ยวเข้ามาได้เลยค่ะ <laughs> งั้นต้องรับลูกค้าแล้วล่ะนะคะมีเวลามีเวลาพอสามสิบนาทีพอดี
ใส่ซอยนิดนึง
ได้ค่ะได้ค่ะโอเค ขออนุญาตนะคะซอยผมลูกค้าก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะนั่งก่อนเลยค่ะ
อ่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องสระหรอกซอยเลย
ได้ค่ะซอยทรงไหนคะ
ก็ให้สั้นหน่อย
เก็บเก็บทรงนิดนึงเนาะให้มันดูทุยทุยนิดนึงนะคะ
อ่าจ้ะจ้ะ ได้ได้เลย
โอเคอู้สีผมสวยมากอยากจะให้ผู้ชมได้ชมเส้นผม
แก่แล้วอ่ะ
นี่คือเขาจะแบบเนาะเส้นผมสวยเนาะงอกออกมาสวยมากเป็นแบบไฮไลท์สวยมากเลยอะ ไม่ต้องไปย้อมนะคะ สวยแล้วเดี๋ยวหนูตัดให้สวยๆค่ะ โอเคเดี๋ยวล่ำลาลูกค้าเพจเพจในเพจก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวปาทำงานก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่วันเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวปาจะลงอัปเดตให้ดูนะคะบ๊ายบายค่ะ